Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันอังคารที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ ซีรีส์ ยิ่งติดสนิทชีวิตก็เติบโต วันที่ หก การรอคอยถึง สอง ปี พระคัมภีร์ได้บันทึกในปฐมกาลบทที่ สามสิบเก้า ข้อ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสาม ว่า เมื่อนายของท่านได้ฟังคำบอกเล่าของภรรยาว่า ทาสของท่านทำกับฉันดังนั้น ก็โกรธนัก จึงเอาโยเซฟไปไว้ในคุกที่ขังนักโทษหลวง ท่านก็ถูกขังอยู่ที่นั่น แต่ว่าพระยาเวห์ทรงอยู่กับโยเซฟ ทรงสำแดงความรักมั่นคงต่อท่าน และทรงให้พัสดีโปรดปรานท่าน พัสดีก็มอบนักโทษทั้งหมดในเรือนจำไว้ในความดูแลของโยเซฟ การงานที่ทำในที่นั้นทุกอย่าง โยเซฟเป็นผู้ทำ พัสดีไม่ต้องดูการงานทุกอย่างที่โยเซฟดูแล เพราะพระยาเวห์ทรงอยู่กับท่าน และพระยาเวห์ก็ทรงทำให้สิ่งที่ท่านทำนั้นสำเร็จ ข้อสังเกตก็คือ โยเซฟถูกกล่าวหาใส่ความ และถูกจับขังคุก เขาถูกลืมและถูกทอดทิ้ง บันทึกในปฐมกาลบทที่ สามสิบเก้า ข้อ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสาม แต่หลังจากฤดูกาลแห่งการถูกลืมนี้ผ่านพ้นไป เขาก็ได้เลื่อนตำแหน่งขึ้น สูงจนเป็นรองเพียงฟาโรห์เท่านั้น ต้องมีเหตุผลบางอย่างที่พระเจ้าทรงทำเช่นเดียวกันนี้กับชีวิตของเปาโล เขาต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่ต้องทำให้หยุดจากการทำงานจนถึงขั้นต้องถูกจำคุกนานกว่าสองปี กิจการบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อ ยี่สิบเจ็ด หลังจากผ่านไปสองปี ปอซิอัสเฟสตัสมารับราชการแทนเฟลิก เฟลิกอยากได้ความชอบจากพวกยิว จึงทิ้งเปาโลไว้ในคุก เช่นเดียวกับโยเซฟ เปาโลอาจรู้สึกเสียดายโอกาส และนึกถึงสิ่งต่างๆมากมายที่เขาอาจทำได้หากเป็นอิสระอยู่นอกคุก เปาโลน่าจะต้องต่อสู้กับความคิด เพื่อคุมสติไว้ไม่ให้บ้าคลั่ง เปาโลไม่ใช่คนเรื่อยๆ หรือเฉยชา เขาเป็นนักริเริ่ม และก่อตั้งสิ่งใหม่ การอยู่นิ่งเฉยในคุกที่ไร้ทางออก จึงเป็นความท้าทายยิ่งสำหรับเปาโล และนี่คือฤดูกาล อันแสนยากลำบาก ที่พระเจ้าทรงประทานแก่ชีวิตของเขา แต่ถึงอย่างนั้น เปาโลก็ยังต้องรอคอยต่อไป การประยุกต์ใช้ก็คือ มีหลายครั้งที่เรามักสงสัยว่า ทำไมพระเจ้าจึงไม่อนุญาตให้ชีวิตของเรา ดำเนินไปตามแผนที่ตั้งใจไว้ คำอธิษฐานของเรา อาจไม่ได้รับคำตอบ และความปรารถนาของเรา ก็ยังไม่ได้รับการเติมเต็ม สิ่งต่างๆที่เราอธิษฐานขอจากพระเจ้า ยังไม่ปรากฏให้เห็นเสียที ดูเหมือนพระเจ้าจะไม่รีบในการตอบคำอธิษฐานวิงวอนของเรา ทำไมพระองค์จึงไม่หยุดทำอย่างอื่น แล้วรีบเติมเต็มความปรารถนาของเรา แต่ความคิดเช่นนั้นคือตัวบ่งชี้ว่า เรายังไม่ได้เป็นผู้ใหญ่อย่างที่คิด เราอาจไม่ได้มีความอดทนอย่างที่คิด เราอาจไม่ได้มีปัญญา ไม่รอบคอบ ไม่เข้มแข็ง แต่พระเจ้า ผู้ทรงควบคุมทุกสิ่ง ทรงรู้เวลา และฤดูกาลแห่งการเติบโตของเรา พระเจ้า ทรงสร้างสิ่งต่างๆขึ้นภายในเรา และพระองค์ทรงทราบดีว่า ต้องใช้เวลานานเท่าใด เพื่อเราจะพัฒนา คุณลักษณะ สิ่งจำเป็นขึ้น ผ่านคำอธิษฐานของเรา ทั้งโยเซฟและเปาโล รวมทั้งตัวเราเอง ต้องเรียนรู้ที่จะอดทน เราไม่สามารถเร่งรีบ ในการเติบโตได้ และก็ไม่มีใครสามารถ เร่งฤดูกาลของพระเจ้าได้ เปรียบเหมือนบทเพลง ที่บรรเลง โดยวาทยกรชั้นเลิศ หากเพลงเล่นเร็วไป ก็อาจสูญเสียความงดงามไพเราะ อย่างที่ควรจะเป็น เราจึงต้องรอคอยเวลาที่เหมาะสม รอคอยจังหวะ และเวลาของพระเจ้า ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระบิดาที่รัก เราขอบคุณสำหรับเวลาของพระองค์ ขอทรงช่วยเรา ให้ได้ยินดี ที่จะอดทนรอคอย ในฤดูกาลของพระองค์ ขอทรงสอนเรา ให้เติบโตในความเชื่อ ให้เราได้วางใจในพระองค์ ผู้ทรงควบคุมบทเพลงแห่งชีวิตของเราอยู่ ขออย่าให้เราเร่งรีบ จนล้ำหน้าพระองค์ เราขอไว้วางใจพระองค์ ด้วยสุดหัวใจ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน